กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องเล่นเกมจะเพลินอีกแล้วนะวันนี้ วันนี้ก็จะมาอยู่ในทัวร์ Kick Off Rivalry กันนะครับ ก็จะมาสรุปกิจกรรมว่าสายฟรีเนี่ยได้นักเตะตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็สายเติมเนี่ยจะไปถึงไหนอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็การเติมรอบนี้คุ้มไหมในการเติม Star Pass นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับ กิจกรรมหลักนะครับก็จะเป็นตรงนี้เลยนะ เรามาดูที่อันแรกเลยนะ จะเป็นโฆษณาตั๋วประจำวันนะครับ ตั๋วตรงนี้ก็จะเป็นตั๋ว Rivalry คูณห้าสิบนะครับ เราสามารถดูโฆษณาเนี่ยสามครั้งเราจะได้รับตั๋วเนี่ย ร้อยห้าสิบนะครับ ตรงมานะครับจะเป็นกล้วยนะครับ เป็นเล่นการเกม skill นะครับ เป็นการเล่นเกม skill ตรงนี้ รางวัลที่เราจะได้นะก็จะเป็นแต้มพรีเมียร์ลีก ร้อยห้าสิบ ตั๋ว Rivalry หนึ่งร้อย ต่อมาจะเป็นเกม skill ที่สองจะเป็นแต้มพรีเมียร์ลีกที่เราจะได้สามร้อยแต้ม ตั๋ว Rivalry อีกร้อยห้าสิบ แล้วก็จะเสริมทางด้านโทเค็น Rivalry เนี่ยเข้ามาเพิ่มนะ ให้ยี่สิบห้า ต่อมาจะเป็นเกม skill ที่สามนะครับ จะเป็นแต้มพรีเมียร์ลีกเราจะได้ห้าร้อยแต้ม ตั๋ว Rivalry เนี่ยสองร้อยและต่อไปสุดท้ายจะเป็นโทเค็นซื้อขายนะครับ อยู่ที่ห้าสิบ ตรงนี้ก็เอาไว้ซื้อขายได้นะ หรือว่าจะเป็นการสุ่มนักเตะเราก็เอาไปสุ่มได้ในกิจกรรมต่อไปนะครับ ต่อมาจะเป็นแมตช์นะ แมตช์ตรงนี้เราสามารถเล่นได้แค่หนึ่งแมตช์เท่านั้นนะครับ จะเป็นมือใหม่ก็เล่นได้ สายฟรีสายเติมต่างๆเนี่ยเล่นได้แน่นอนนะคะ เราต้องชนะนะครับ เราถึงจะได้แต้มพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบแต้ม บวกกับ Rivalry เนี่ยสองห้าร้อยแต้มนะ มันจะมีด้วยกันสามด่านนะครับ ถ้ามันจะ refresh ต่อไปนะครับ พรุ่งนี้อาจจะเป็นทีมอื่นไม่ใช่สเปอร์อาร์เซนอลนะครับ ก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นเชลซีแมนยูนะครับ อาจจะลิเวอร์พูลประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้มันก็อาจจะไม่ซ้ำนะ มันอาจจะเปลี่ยนเป็นแมตช์ทีมต่อไปเลยนะ ตรงนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เราสามารถเล่นได้นะครับ ตรงนี้เล่นได้ประมาณต่อวันนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ตรงนี้ก็เข้าใจกันนะสำหรับกิจกรรมหลักตรงนี้ มาดูทางด้านการซื้อขาย Kick Off บ้างนะครับ ตรงนี้นะ เราสามารถดูโฆษณาได้นะ ตรงนี้ ดูได้จำกัดหนึ่งครั้งนะ เท่านั้น เราจะได้โทเค็นซื้อขายตรงเนี้ย ยี่สิบห้า โทเค็น ยี่สิบห้า โทเค็นยังไงเราต้องเอามาเปิดนะครับ ก็คือสังเกตตรงว่ารายละเอียดตรงนี้นะ เนี่ย เราจะใช้ตรงเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย โทเค็นซื้อขายเนี่ย ต้องมีอย่างน้อย สองร้อยห้าสิบ แต้มถึงจะเปิดนะครับ มาเปิดตรงข้อเสนอการซื้อขาย Kick Off นะ รางวัลที่เราจะได้นะครับ จะเป็น skill boost เป็นนักเตะต่างๆนะ ก็จะเป็นมีแวนเนอร์ พวก ต่างๆที่มันให้มาประมาณนี้เลยนะ มาติสนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เราสามารถรับแต้มตรงนี้ได้นะพินาพินาเซนเนี่ย เรารับได้แน่นอน ถ้ามีขอไปด้วยนะ แล้วเราจะได้เหรียญ FIFA Point อีก เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วก็บวกกับนักเตะ โอ วี อาร์ ซื้อขายเนี่ยจำนวน แปดสิบเก้า บวกขึ้นนะ ก็มีโอกาสได้ตัวนี้แน่นอน ผมว่านะ ถ้าใครออก อี เอ มันไม่ให้ง่ายๆหรอก ตัว โอ วี อาร์ แบบสูงๆเนี่ย เป็นไปได้ยากมากต้องใช้ดวงนะครับ ตรงนี้ มีประมาณนี้เลยนะ ถ้าเราเปิดต่อไปนะครับ มันจะสังเกตตรงเป้าหมายนะ เป้าหมายการซื้อขาย Kick Off ตรงนี้ เราเปิดประมาณ สองร้อยห้าสิบ มันก็จะเป็นแต้ม สองร้อยห้าสิบ เรายังไม่รับอันนี้ได้นะ เราเงื่อนไขคือต้องเปิด รวมๆแล้วต้องให้ได้ ห้าร้อย แต้มนะครับในการเปิดสุ่มตรงนี้เนี่ย เราถึงจะปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นนักเตะทอง โอ วี อาร์ เจ็ดสิบ ขึ้นคูณ สอง ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ตามเงื่อนไขที่มันกำหนดให้นะ สูงสุดก็จะเป็นประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะ มือใหม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเราสามารถรับนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า ได้ด้วยนะ ตรงนี้ แต่จะใช้แต้มเยอะนิดหน่อยนะครับ จะเป็น สองหมื่นสามพัน แต้มในการเปิดนะ ถ้าคนขยันก็มีโอกาสนะครับ เราจะได้นักเตะ Rivalry เนี่ยจำนวน สอง ตัวนะครับ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ โอ วี อาร์ Rivalry แปดสิบเก้า ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็รับได้อีกหนึ่งตัวแน่นอนสำหรับสายฟรีนะ สายเติมก็รับได้นะครับ สายฟรีก็ได้แน่นอน แต่จะใช้เวลานานกว่านะครับ ขึ้นอยู่ความขยันนะครับ แต่ละคน กิจกรรมการซื้อขาย Kick Off ก็มีประมาณนี้เลยนะ เรามาดูทางด้าน พรีเมียร์ลีกนะครับ พรีเมียร์ลีกตรงนี้นะ เราสามารถใช้แต้มไอใช้ตั๋วนะครับ ขออภัยด้วยนะ ตั๋วริเวอรี่เนี่ย ในการมา แลกนะครับ แลกคือแลกเปลี่ยนเป็นแต้มพรีเมียร์ลีกในการเดิม ในการเดินแต้มตรงนี้เนี่ยที่เราจะรับ นักเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ยฟรีนะ ตรงนี้มือใหม่ก็เล่นได้นะครับ รับได้แน่นอนนะครับ มือใหม่ เราชอบตัวไหนเราก็เอาตัวนั้นเลยนะ ตรงนี้ แล้วก็เอาอย่าลืมนะครับสำคัญคือต้องมีตั๋วริเวอรี่เนี่ยจำนวน ตามแต้มที่เราอยากได้นะ แล้วก็มาเปิดตรงเปลี่ยนเป็นแลก แต้มเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ ในการเดินนะครับ เอาตั๋วตรงเนี้ยเนี่ยริเวอรี่เนี่ยมาแลกแต้มพรีเมียร์ลีกได้นะครับ ในการเอาแต้มพรีเมียร์ลีกเนี่ยมาเดินนะ เดินเป้าหมายต่างๆ ที่มันกำหนดให้มา มือใหม่นะครับ ก็มี ได้แน่นอนก็คือเอ็นเคนเทียนะครับ นักเตะ ทีมอาร์เซนอลนะ ตำแหน่ง เอส ที เป้าหน้านะครับ ส่วนต่อมาก็จะได้จะเป็น เอลเลียตนะครับ เป็นนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลนะ ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม ก็รับได้ฟรีแน่นอน มือใหม่อย่างหนึ่งก็มีโอกาสได้ตรงนี้ด้วยนะครับ การันตีได้เลยก็จะเป็นโฟฟาน่านะครับ นักเตะทีมเลสเตอร์ซิตี้ก็รับได้ฟรีตำแหน่ง ซี บี โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า ตำแหน่งมิดฟิลด์กองกลางตัวรุก ตัวที่จะได้ต่อมาคือโรดิโก้นะ จากทีมลีดยูไนเต็ดนะ ก็รับได้ฟรีแน่นอนสำหรับมือใหม่นะครับ แต่จะใช้แต้มเยอะหน่อยนะ แต้มก็จะเป็น แปดพัน หมื่นสองพัน ประมาณนี้ตามเงื่อนไขที่กำหนดให้มานะครับ เราจะสังเกตแต่ละครั้งนะครับ เวลาเราแลกนักเตะมันจะมีแต้มตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยไอ้แต้มพีนาเซนเนี่ย ที่มันจะคู่ควรกับนักเตะเนี่ย เราสามารถรับได้นะครับ รับได้ก็คือเอามาแลกตรงไหนนะครับ เราสะสมเอาไปตรงเนี้ย กดเข้าไปที่ตัวอย่างซื้อขายตรงนี้นะ เนี่ย เราเอามาแลกเปลี่ยนเพื่อสุ่มนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแต่มันรวมให้ในนี้แล้ว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง นะครับ แต่ใช้ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ แต้มก็ถือว่าค่อนข้างเยอะแต่สายฟรีไม่ได้แน่นอนนะครับ สำหรับสายเติมเท่านั้นนะครับ ที่มีโอกาสได้แน่นอนนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นซันโซนะครับ ตรงนี้ก็มีโอกาสได้ฟรีเหมือนกันนะ แต่จะใช้แต้มเยอะหน่อยนะ ถ้าคนมีความขยันนะครับ สายฟรีก็ไม่มีอะไรเรื่องที่จะยากนะครับ ถ้าเรามีความขยันเราก็ได้แน่นอนนะครับสำหรับซันโชเอาไป full team อาร์เซนอลได้นะครับนี่ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ด้วยนะครับ สวยมากนะครับ stat ต่างๆใช้ได้เลย แล้วก็มีโอกาสได้พิกฟอร์ดด้วยนะสำหรับใคร full team เอเวอร์ตันก็สามารถรับได้กันฟรีตรงนี้เลยนะ ส่วนแฮร์รี่เคนกับกูดูกันนะสำหรับสายเติมเท่านั้นนะครับ ถึงจะรับได้ส่วนสายฟรีเนี่ย ตัดทิ้งแน่นอนเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่จะได้สองตัวนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะสำหรับทัวร์แต้มพรีเมียร์ลีก ต่อมานะครับ เราจะสังเกตไอคอนพื้นฐานอัปเกรด พี เอ็ม นะครับ เราตรงเนี้ยสายฟรีรับได้แน่นอนครับสำหรับลิงเกอร์นะตรงนี้รับได้ฟรีๆแน่นอนตำแหน่งตัว เอส ที เป้าหน้านะครับ ทีมเลสเตอร์เป็นไอคอนตำนานนะ ตรงนี้รับได้ฟรีแน่นอนก็คือเราต้องเปิดเนี่ยจำนวน ห้าหมื่น ก็คือเดินแต้มเนี่ย เดินแต่ละแต้มเนี่ยมันจะมีแต้มบอกนะครับ ว่าใช้เจ็ดร้อยต้องใช้เจ็ดร้อยแต้มเนี่ย มันจะเอามารวมกัน เราเปิดได้ครบ ห้าหมื่น เราจะปลดล็อกตรงนี้ได้ฟรีนะครับ ก็รับได้กันฟรีๆเลยนะสำหรับสายฟรี มาดูทางด้านไอคอน Prime บ้างครับ ตรงนี้สายฟรีก็ไม่ได้แน่นอนนะครับสำหรับนักเตะไอคอนตำนานก็จะเป็นสโค้ดนะครับสโค้ดอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ตรงนี้ก็รับได้สำหรับสายเติมเท่านั้นนะจะใช้เยอะหน่อยนะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ถือว่าเยอะมาก มาดูทางด้านพรีเมียร์ลีกพาร์ทนะตรงนี้พรีเมียร์ลีกพาร์ทตรงนี้ก็จะเป็น พรีเมียร์ลีกสำหรับนูเนสนะครับ สายฟรีได้นักเตะตัวหนึ่งครับ ก็คือตรงนี้เลยนะ นี่ ก็คือ ตรงนี้เราจะได้ฟรีๆนะครับสำหรับวาลันนะครับ เป็นนักเตะทีม Nottingham Forest นะ จากลีก อี เอฟ แอล Championship นะ ตรงนี้รับรับได้ฟรีแน่นอนสำหรับ ซี บี โอ วี อาร์ เก้าสิบสาม สายฟรีได้แค่ตัวเดียวนะครับสำหรับ Star Pass นูเนสนะ ส่วนสายเติมนะครับจะได้ ลอตเตอร์ชีฟนะครับ ที่จะได้ไปแน่นอนคือ ลอตเตอร์ชีฟ ต่อมาจะเป็นนูเนสนะครับ เวลสุดท้ายเลย รับได้ฟรี ตรงนี้สายเติมนะครับ ย้ำว่าสายเติมจะได้เยอะกว่าสายฟรี สายฟรีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นคือ ตัววอลลัสนะครับ ตรงนี้ ก็เข้าใจกันนะครับ มาดูทางด้านการซื้อบ้างนะครับ ถ้าคนจะงงว่า เอ้ยทำไมเติม Star Pass ยังไงนะครับ ผมจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะคลิปนี้ เพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจนะครับ Premier Pass นะครับ ถ้ามีขอไปด้วยนะ Premier Pass ตรงนี้เราสามารถรับได้นะครับ คือจะรับได้ Star Pass ไอ้ตรงคูปองเนี้ย คือแต่เราต้องเสียเงินนะครับในการรับ มันจะปลดล็อกรางวัลโบนัสใน Star Pass ให้ แต่มันจะไม่ เพิ่มโบนัสให้นะครับ ในการเราเล่นเดินแต้มนะครับ ตรงนี้ก็เข้าใจกันนะ ผมแนะนำดีกว่าเอาไปเติมชุดรวม ใช้ประมาณ สามร้อยสี่สิบเก้า บาททีเดียวดีกว่านะครับ มันจะเป็นชุดรวม Premier Pass นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะได้เครดิต Star Pass คูณ สองพัน นะ ผมแนะนำให้เติมชุดรวมไปดีกว่าสำหรับ Star Pass ใน เวล สูงสุด หนึ่งร้อย นะครับ ไม่ใช่ Star Pass ของนูเนสนะ บางคนจะเข้าใจผิดนะครับ ว่า ทำไมเราเติมเราอยากได้มูเนสเรามาเติมตรงนี้เราไม่ได้มูเนส อันนี้มันของเวล หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเราอยากได้นูเนสนะครับ มันต้องใช้ หนึ่งพัน FIFA Point ถ้าเติมในเกมนะครับ ใช้ประมาณ สองร้อย บาทในการได้ หนึ่งพัน FIFA Point เราสามารถกดคลิกซื้อครั้งเดียวได้นะครับ ตรงนี้ หนึ่งพัน FIFA Point ที่เราจะได้ไปก็จะเป็นแต้มไปตรงเนี้ย มันจะปลดล็อกให้นะครับ ปลดล็อกไอ้ Star Pass ให้นะครับ ตรงนี้ก็เข้าใจกันนะ มูเนนูเนสนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะ ผมบอกว่าคุ้มแน่นอน อ้าว เน็ตช้าแกขออภัยด้วยนะ หลุดออกแก ตรงนี้ก็มาแล้วนะครับ เน็ตมาแล้วนะ ตรงนี้ก็เข้าใจกันนะครับ ผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ก็คือชุดรวมพรีเมียร์ลีกพาร์ท Premier Pass นะ ผมแนะนำให้เติมไปเลย สามร้อยสิบเก้า มันจะคุ้ม มันจะได้เครดิต มันจะคูณให้ สองพัน เลยนะ เติมดีกว่าไม่ต้องไปเติม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ อันนี้ถ้าเราเติมมันจะคุ้มมากกว่า ผมแนะนำเติมไปเลย อันนี้ย้ำนะครับ ชุดรวมของ Premier Pass นะ มันเป็นของเวลตันสูงสุด หนึ่งร้อย ก็คือเวลหลักนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีก Pass นะ ผมย้ำนะ ก็คือมันเป็นของนูเนสนะครับ ไม่เกี่ยวกันกับเวลร้อยเข้าใจกันนะครับ ถ้าเราอยากได้นูเนสอย่างเดียวเราไม่ต้องการ Star Pass ถึงเวลร้อยเนี่ย เราก็ไปเติมตรงนี้เนี่ยไอ้ที่มันเป็นรูปสัญลักษณ์เงี้ยแต้มเงี้ย นะครับ ถ้าใครอยากเติมทั้งสองก็เติมไปเลยสองครั้งนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ การซื้อ Star Pass ที่ทุกคนงงครับ ผมก็จะมาบอกให้แล้วนะ มาดูอีกทางด้านนั้นหนึ่งนะครับ มาดูทางด้านข้อเสนอ Kick Off Rivalry กันนะครับ ข้อเสนอตรงนี้นะก็จะเป็นการเออ ดูโฆษณานะครับ ก็จะได้โทเค็น Rivalry ตรงนี้นะ สิบห้า จำกัดแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ มาดูทางด้านต่อมาก็จะเป็นตรงนี้นะ ข้อเสนอพรีเมียร์ลีกนะ ตรงนี้เราสามารถกดสุ่ม เพื่อลุ้นนักเตะได้ครับ จะมีมาแคสแรชฟอร์ด เฮเดสันนะครับ อาเก้ต่างๆนะครับ ที่มันกำหนดมาให้นะ ไม่ว่าจะมีเหรียญ FIFA Point ห้าหมื่นเนี่ยถึง ห้าแสน skill boost ต่างๆเนี่ยกำหนดให้มาประมาณนี้เลย เราสามารถใช้ สองร้อย นะครับในการสุ่มเพื่อลุ้นนักเตะนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะ ส่วนมาดูทางด้านการแลกเปลี่ยน Rivalry นะกันบ้างนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับ เรากดเข้าไปที่ไปแลกเปลี่ยนนะ เงื่อนไขก็คือเราอยากได้นักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ เนี่ย ที่เราจะมีโอกาสลุ้นมาแคสแรชฟอร์ดนะสำหรับใครที่ full ปีศาจแดงนะครับแมนยูนะ ก็ลุ้นได้ เงื่อนไขคือมีนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบ นะครับจำนวน สอง ตัวนะตรงนี้ แล้วก็มีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ขึ้นนะจำนวน ห้า ตัว โอ วี อาร์ แปดสิบ จำนวน ห้า ตัวนะครับ มีประมาณนี้เลยในการสุ่มจำกัด ในการสุ่ม สาม ครั้งเท่านั้นนะครับ สำหรับนักเตะ Rivalry โอ วี อาร์ เก้าสิบ ขึ้นนะครับ ส่วนมาดูทางด้านตรงนี้กันบ้างนะครับ ก็คือแต้มพรีเมียร์ลีกนะ เราสามารถใช้นักเตะ แลกแต้มพรีเมียร์ลีกได้นะครับ ก็คือกดเข้าไปที่แลกเปลี่ยนนะ เราต้องมีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า ขึ้นเนี่ยจำนวน หนึ่ง ตัวนะครับจำกัดแค่ สอง ครั้งนะครับ ในการใช้แต้มพรีเมียร์ลีกเนี่ยในการเดินแต้มที่เราอยากได้นักเตะเนี่ย จำนวน สองพัน สามพัน แต้มนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รอบแรก รอบที่สองจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย รวมกันแล้วจะได้ สามพัน นะ เงื่อนไขคือต้องมีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวจริงนะ เป็นตัวสำรองที่เราแบบไม่อยากเล่นถอดออกมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ตรงนี้ ก็เข้าใจกันนะครับ มาดูส่วนต่อมานะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเออ ตรงนี้เลยนะ แต้มไอ้ที่ผมบอกเนี่ย ที่เอาไปแลกเนี่ย อ่าผมขอพูดละเอียดนิดนึงอะว่าจะกดเข้าไปละกลัวคลิปเป็นยาวเลยนะ ก็มาสรุปให้ละเอียดแล้วกันไหนๆก็ยาวแล้ว มาดูรางวัลแลกเปลี่ยนแต้มตรงนี้บ้างนะก็คือแต้มที่ผมบอกแหละ ที่เอาแต้มตรงเนี้ยเอาไปแลกในลุ้นรับ แจ็คพอตนะครับที่มีโอกาสได้นักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสอง ขึ้นนะที่ผมบอกว่าต้องใช้ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เราสามารถใช้ตรงนี้ได้นะแต่จำกัดนะครับย้ำจำกัดสี่ครั้งเท่านั้น ต้องมีนักเตะนะครับ พี แอล ก็คือ Premier League Rivalry นะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง บวกขึ้นเนี่ยจำนวนสองตัวนะครับในการแลก ผมแนะนำไม่คุ้มนะครับ สายฟรีสายเติมก็ไม่คุ้มอยู่ดีใครๆก็ว่าไม่คุ้มแหละผมว่าไม่คุ้มนะใครจะว่าคุ้มก็คุ้มนะแต่ผมมองว่าไม่คุ้มนะนักเตะ โอ วี อาร์ ตั้งเก้าสิบสองบวกนะ ผมว่าเอาไป เอาไปขายดีกว่าไหมมันมีโอกาสได้เงินมากกว่านะถ้าแบบขายได้ นะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะก็เอามาแลกก็คุ้มแหละอย่างว่า ก็มีประมาณนี้เลยนะสำหรับ ตรงส่วนรางวัล Kick Off นะครับมาดูทางด้านการจับคู่ Kick Off ตรงนี้บ้างเลยนะ การจับคู่ Kick Off ตรงนี้นะครับมันจะเป็นแมตช์นะครับหนึ่งวันเนี่ยเราจะเล่นได้ประมาณสองแมตช์นะถ้าใครไม่ได้เล่นเนี่ยเริ่มแรกนะมันจะเป็นแมตช์ซิตี้ที่เราต้องเจอนะต่อไปจะเป็นแมนยูวันที่สองก็จะเป็นสเปอร์อาร์เซนอลนะครับ วันต่อมาก็จะเป็น ตรงนี้เรียงตามไปเรื่อยๆนะครับตามที่มันปลดล็อกนะครับ เรียงไปเรื่อยๆนะสิ้นสุดก็ ตรงนี้เลยนะซิตี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเล่นได้แล้วก็เอารางวัลตรงพรีเมียร์ลีกเนี่ย จำนวนได้ประมาณ หนึ่งพัน เลยนะครับถ้ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยเรามาเล่นตรงนี้เราจะได้ สองพัน แต้มเลยนะ ย้ำนะครับต้องชนะเท่านั้นนะตรงนี้ ถ้ารวมๆแล้วก็ได้เป็นหมื่นแล้วนะ ถือว่าเยอะ ในการเล่นแมตช์แต่ละแมตช์นะครับเราถ้าเราเล่นรวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมดเลยนะจำนวนสิบแมตช์เนี่ย เราก็สามารถเปิดรับตรงนี้ได้ฟรีเลยนะ จะเป็นชุดแมนซิตี้ลิเวอร์พูลลีดแล้วก็สเปอร์นะเราจะได้รับชุดไปเนี่ยสี่ สี่ชุดไปเลยนะ มือใหม่ก็รับได้มือสายเติมก็รับได้ด้วยกันนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะสำหรับ กิจกรรมการจับคู่ Kick Off Rivalry ก็มีประมาณนี้เลยนะ ส่วนต่อมานะครับผมก็จะมากดย้อนกลับไปแล้วกันไปที่หน้าโฮมหลัก แล้วเรากดเข้าไปที่แลกเปลี่ยนนะตรงนี้ เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับรับนักเตะ จะเป็นสายฟรีสายเติมก็รับได้นะครับ มันจะมีลินการ์ดนะครับแล้วก็โปเป้นะที่เราจะรับได้ฟรีนะ ตรงนี้นะครับก็คือโปเป้ตรงเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย เราต้องมีโทเค็นการซื้อขายนะจำนวนพันโทเค็นนักเตะ โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด บวกขึ้นนะจำนวนสองตัวผู้เล่น ต้องมีผู้เล่นด้วยนะผู้เล่น โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า เนี่ยจำนวนสาม นักเตะ Rivalry นะครับ ตรงนี้นะจำนวน แปดสิบเก้า บวกขึ้นจำนวน แปด ตัว แล้วก็มีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบห้า อีกจำนวน แปด ตัว นักเตะ พี แอล ก็คือนักเตะพรีเมียร์ลีก โอ วี อาร์ เนี่ย แปดสิบ ตัวนะครับ แปดสิบ บวกก็คือใช้ประมาณ แปด ตัวนะครับในการแลกโปเป้ จี เค หนึ่งร้อย นะครับตรงนี้ ส่วนต่อมาตัวที่สองจะเป็นลินกานะ เป็นนักเตะทีม Nottingham Forest นะครับ จาก อี เอฟ แอล Championship นะ ตรงนี้เราสามารถรับได้ฟรีนะครับ จะเป็นมือใหม่หรือว่าสายเติมสายฟรีก็สามารถทำ quest เล่นกิจจากกิจกรรม Kick Off Rivalry ได้นะนะครับ ตรงนี้เราต้องมีผู้เล่น โอ วี อาร์ เก้าสิบห้า บวกขึ้นนะครับจำนวน สาม ตัว เราต้องมีโทเค็นซื้อขายเนี่ยจำนวน ห้าร้อย โทเค็นนักเตะ Kick Off Rivalry เนี่ย โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า บวกขึ้นนะจำนวน แปด ตัว มีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบห้า บวกจำนวน แปด ตัว แล้วก็สุดท้ายจะเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีก โอ วี อาร์ แปดสิบ บวกขึ้นเนี่ยจำนวนอีก แปด ตัวนะครับ ตรงนี้ และอย่างหนึ่งก็คือถ้าตั๋วเราหมดนะครับสายฟรีเราก็สามารถแลกตั๋วได้นะตรงนี้ ต้องมีนักเตะทองนะ หรือนักเตะอะไรก็ได้เนี่ยจำนวน เจ็ดสิบ บวกขึ้นนะ ตรงนี้ต้องใช้นักเตะจำนวน สิบห้า ตัวนะครับ ในการแลกต่อ สาม ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะแลกตั๋ว Rivalry นะครับ ต่อมาโทเค็น Rivalry คูณ ห้าสิบ นะครับ ต้องมีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบ บวกเนี่ยจำนวน สี่ ตัวนะครับ ตรงนี้ก็เข้าใจกันนะครับ มีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบห้า ด้วยอีก สอง ตัวนะครับ ในการแลกจำกัด สอง ครั้งนะครับ ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ ส่วนต่อมาเป็นโทเค็นซื้อขายนะครับ ก็จะเป็นการแลกเพื่อเอาไปลุ้นสุ่มนะครับ นักเตะตรงนี้เราก็สามารถได้นะครับ เอามาเอานักเตะเนี่ยมาแลกเปลี่ยนโทเค็นได้นะ เราจำกัด สอง ครั้งนะครับในการแลกตรงนี้ เงื่อนไขก็คือต้องมีนักเตะ โอ วี อาร์ แปดสิบห้า บวกขึ้นนะจำนวน สอง ตัว โอ วี อาร์ แปดสิบ เนี่ยจำนวนอีก สี่ ตัวนะครับในการแลกโทเค็นการซื้อขายในการสุ่ม และอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นแต้มพรีเมียร์ลีกนะครับ ตรงนี้มันมีความพิเศษอย่างมากคือเราต้องมีนักเตะ Rivalry พรีเมียร์ลีกเนี่ย โอ วี อาร์ เนี่ยจำนวน หนึ่ง ตัวนะครับ คือ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง จำนวน หนึ่ง ตัวนะ ตรงนี้ ข้อดีนะครับ ตรงนี้มันจะไม่จำกัดนะ ถ้าใครแบบเปิดแล้วสายเติมสายฟรีหรือว่าอะไรเนี่ย ถ้าเราเบื่อตัวไหนแล้วก็เอานักเตะที่เราแบบว่า stat น้อยไปเราไม่ชอบ แล้วก็เอามาเป็นประโยชน์ได้นะ คือเอามาแลกเป็นนักเตะ เป็นแต้มนะขออภัยด้วย เป็นนักเป็นแต้มไอ้พรีเมียร์ลีกนะ สามพัน แต้มนะ จะไม่จำกัดนะครับ ย้ำว่าไม่จำกัดตรงนี้ เราก็ได้ได้ฟรีๆนะครับ เพื่อไปเดิน อาจจะเอาแฮร์รี่เคนกับกูดูกันอย่างที่ผมบอกเลยนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับตรงนี้ ก็มีประมาณนี้เลยนะ และบทสรุปสุดท้ายนะครับก็คือ Star Pass จะมาพูดถึง Star Pass บ้างนะครับ อันนี้พูด ขอพูดสายเติมนะครับ สายเติมที่จะได้ไปแน่นอนคือมาตินเนสนะครับ นักเตะแมนยูได้ไปแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการสุ่ม นักเตะนะครับ Kick Off จำนวนหนึ่งตัว วี อาร์ เก้าสิบ ขึ้นนะ ก็ได้มีโอกาสลุ้นนะครับ สายฟรีก็มีโอกาสอีก ต่อประมาณเวลยี่สิบเอ็ดนะครับ เอ้ยขออภัยด้วยนะ สายเติมเวลยี่สิบเอ็ดก็ ลุ้นนักเตะ โอ วี อาร์ Kick Off นะครับ Kick Off โอ วี อาร์ เก้าสิบ บวกขึ้น แล้วก็รับตรงนี้ได้นะครับ คือโจวิกนะ ตรงนี้ก็รับได้แน่นอนครับสำหรับสายเติมนะ สายฟรีจะไม่ได้นะ สายฟรีเวลยี่สิบห้าอย่างหนึ่งคือมีโอกาสลุ้นนะ นักเตะ Kick Off เนี่ยจำนวนหนึ่งตัว ซึ่ง โอ วี อาร์ เก้าสิบ บวกค่อนข้างเยอะอยู่นะ ผมว่า มีโอกาสลุ้นเหมือนกันนะ ถ้าสายเติมเนี่ยมันจะได้ของรางวัลมากมายนะ อย่างที่ผมบอกเนี่ย มันก็มีแต่ละอย่างก็จะได้ ไอ้ FIFA Point เนี่ยคืนให้ด้วยนะ เราเติมไปเราไม่เสียแน่นอน มันจะคืนให้แน่นอนครับเนี่ย แต่ละอย่างแต่ละอย่างผมว่าคุ้มนะ เนี่ยได้เงินสามแสนลูกแล้วก็ได้นักเตะต่างๆ ตัวเนี้ย โตริโซนะ ตรงนี้ เราก็รับได้นะครับ ตามตามจำนวนนะครับ ตามเวลนะครับ ที่มันกำหนดให้เราก็รับตรงนั้นเลยนะสำหรับ เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกากูก็รับได้นะครับสำหรับสายเติม ตรงเวลเก้าสิบนะครับ สายฟรี ก็ ไม่แน่ก็มีโอกาสไปถึงเหมือนกันนะ ตรงนี้สายฟรีนะ ลุ้นนักเตะ Kick Off เนี่ย โอ วี อาร์ เก้าสิบ บวกเนี่ยจำนวนหนึ่งตัวนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับ สายฟรีจะได้คือ ปีโดนะครับ ปีโดนะครับ ตรงนี้เราสามารถรับได้ฟรีแน่นอนครับสำหรับสายฟรีนะ วี อาร์ เก้าสิบเก้า เยอะมากเลยนะ ดูดิ skill move ให้มา ห้า ดาวเลยนะ ตรงนี้ ก็รับได้ฟรีแน่นอนครับสำหรับสายฟรี สายเติมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะได้เป็นโรเบโตนะครับ คาร์ลอสนะครับ ตรงนี้ก็ได้รับฟรีแน่นอนนะครับ สายเติม สายเติมไม่ต้องพูดถึงครับ รับได้ทุกตัวนะครับ เกือบทุกตัวเลยจะว่าได้นะ สายเติมจะได้แค่เฉพาะบางตัวที่ผมพูดนะ แต่ว่าก็คุ้มนะ สายที่ไม่ได้ฟรี สายที่ไม่ได้เติมเนี่ย ผมมองว่าคุ้มแน่นอนนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับความขยันนะ ถ้ามีความขยันนะครับ เราก็รับได้แน่นอนนะครับสำหรับสายฟรีนั่นเอง สายเติมไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไงก็ได้แน่นอนครับ ได้รางวัล ได้เยอะกว่ากว่าสายฟรีแน่นอนครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการสรุปกิจกรรม Kick Off Rivalry นะครับ ก็เป็นกิจกรรม ที่มาใหม่ที่แล้วก็ได้มาลองอัดคลิป แล้วก็ได้มาศึกษาดูก็เป็นแนวทางให้มันเป็นคลิปประโยชน์ต่อทุกๆคนหรือว่ามือใหม่ได้รับชมกันนะครับ อาจจะพูดผิดพลาดเล็กน้อยพูดผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีผมพูดผิดพลาดนะ ถ้าใครดูจนจบคลิปนี้ผมก็ต้องกราบขอบคุณจริงๆเลยนะครับ ที่ตั้งใจดูอย่างมากนะ เพราะคลิปนี้ผมอยากให้มันเป็นคลิป บอกละเอียดอธิบายนิดหน่อยจะได้ไม่สับสนมึนงงกันนะครับ สำหรับถ้าใครสับสนมึนงงหรือว่าอะไรที่งงกับคำพูดของผมนะ เราสามารถสอบถามได้นะครับ ในลิงก์เฟซส่วนตัวทักถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์ด้วยอย่างหนึ่งแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากคนละหนึ่งไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารวิดีโอต่างๆใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตลงในช่องด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมุ่งสู่ ห้าร้อย subscribe ต่อไปกันเลยนะครับ ถ้ามันเป็นแนวทางหรือว่าเป็นความรู้เนี่ย ผมต้อง ฝากหน่อยนะครับ เพื่อให้ช่องติดตามเนี่ยเราเติบโตไปด้วยกันนะ วันนี้ อี พี หน้าอยากให้แนะนำ ตัวไหนก็บอกกันได้เลยนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้นะ ก็สรุปให้แล้วนะสำหรับมีคุณผู้ชมที่ขอมานะครับ ว่าสรุปกิจกรรมใหม่ให้หน่อย เป็นกิจกรรม Kickoff Rivalries ก็สรุปให้แล้วนะ ผมสรุปให้คร่าวๆเลยนะครับ สายฟรีได้นักเตะแน่นอนนะครับ คุ้มนะครับ ซีซั่นนี้ กิจกรรมใหม่นี้คุ้มแน่นอนนะครับ ส่วนสายเติมถามว่าเติม pass นี้คุ้มไหม ผมก็จะบอกให้ว่าคุ้มแน่นอนครับ เติมไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะ เติมแน่เติมได้นักเตะแน่นอนนะครับ ตรงนี้ ก็ อี พี หน้าเป็นยังไงก็รอติดตามตอนต่อไปเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ